พิมพ์เผยแผ่เป็นธรรมทาน เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับเทวดาผู้รักษาตัวข้าพเจ้า บรรพบุรุษ บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีอุปการะคุณ ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา เจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี ผีบ้านผีเรือน ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ สัมภเวสีทั้งหลาย และสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวง ขอให้ท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาบุญกุศลนี้ เพื่อจงได้รับในผลกุศลนี้โดยทั่วกันเทอญ ถ้าท่านมีทุกข์ ขอให้ท่านพ้นทุกข์ ถ้าท่านมีสุข ขอให้มีสุขยิ่งขึ้นไป หมั่นสร้างบารมีแล้วฟ้าดินจะช่วยเจ้าเอง ลูกเอ๋ย ก่อนจะเที่ยวไปขอบารมีของหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตน ลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอจึงค่อยไปขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีเที่ยวไปขอยืมมาจนล้นพ้น เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ภพหน้า หมั่นสร้างบารมีไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลาเทพเจ้าองค์ใดจะคิดเจ้าไม่ได้ ครั้นถึงเวลาฟ้าดินจดดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า นี่คือคำเทศนาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี 100 กว่าปี อันเป็นปฐมเหตุที่ต้องสร้างความดีอย่างไม่มีสิ้นสุด